Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ IP Server และ ID Pass rate 10 และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate 12 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาสอนฟาร์ม mastery ทางด้านของผลอุ้ยกันนะครับผมนะฮะหรือว่าผลโมจิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเรือเรือคุณผู้ชมเจอเรือครับผมคุณน้องน้องช่วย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 ด้วยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไหวปะเนี่ยเรียบร้อยฮะอุ้ยชิบป่งแล้วคุณผู้ชมอุ้ยเกินไปอุ้ยเดี๋ยวนะกำลังเปิดคลิปเลยคุณผู้ชมคืออยู่ๆก็แบบเรือโดนอันนี้เฉยอะคุณผู้ชมเออช่วยด้วยไม่ไหวแล้วนะครับผมน้องๆเฮ้ยยังไงดีเอ้ยอ้าวเรียบร้อยเรือกูอ้าวเรือแตกคุณผู้ชมเรือแตกแล้วอุ้ยเกือบตายอ่ะคุณผู้ชมอะไรครับเนี่ยกำลังเปิดคลิปเลยเอาตกใจพี่เอาจริงพี่ตกใจนะพี่ไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะเมื่อกี้นี้พี่พูดตรงว่าพี่ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วไม่รู้นะครับผมนะก็ขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านละกันนะครับผมนะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมเราจะพาคุณผู้ชมมาฟาร์ม mastery ทางด้านของผลดอชหรือว่าผลโมจิหรือว่าผลอุ้ยนะครับผมนะก็รู้สึกว่าในอัปเดตหน้านะครับผมจะมีผลโมจิตื่นนะครับผมนะก็เลยมาสอนฟาร์มซะเลยนะครับคาดว่าน่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ400 mastery นะครับผมขึ้นไปนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะครับสำหรับใครที่ฟาร์ม mastery ทางด้านของผลโมจิตันแล้วเนี่ยนะครับผมนะสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะหรือว่าสำหรับใครที่รู้นะครับผมสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยนะครับผมหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมสามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากฟาร์มในเซตของพี่เนี่ยนะครับผมเซตของพี่ก็จะมีขาดำนะครับผมแล้วก็ผลที่ต้องการจะฟาร์มนะครับผมนั่นก็คือผลโมจิแล้วก็ทางด้านของคาบูชะนั่นเองนะครับผมนะส่วนทูชิตะอันนี้พี่เอาออกไปละกันนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ 3-4 อันด้วยกันนะครับผมนะแล้วเกาะที่ใช้ในการฟาร์มเนี่ยนะครับผมจะเป็นทางด้านของเกาะอันนู้นนะครับผมนะเกาะอะไรวะเกาะหัวกะโหลกใช่นะครับผมนะเป็นเกาะหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมนะช่วงต้นคลิปเนี่ยนะครับผมพี่จะสอนอยู่ที่เกาะกะโหลกหรือว่าโลกที่2นั่นเองนะครับผมนะส่วนประมาณช่วงประมาณกลางคลิปหรือว่าท้ายคลิปเนี่ยนะครับผมจะสอนอยู่ที่ประมาณโลกที่3นั่นเองนะครับผมนะก็สอนทั้งหมด2โลกเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม mastery ทางด้านของผลอุ๊ยนะครับผมนะโอ้ตลกชื่อนะครับผมนะพี่นี่ลั่นเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่รำคาญคำว่านะครับของพี่เนี่ยนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะถ้ามันไปเตะหูใครหรือว่ามันไปสะกิดหูใครนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าคำว่านะครับของพี่เนี่ยบางทีมันก็ดูสุภาพนะแล้วก็บางทีมันก็ดูน่าเบื่อน่ารำคาญก็เข้าใจคุณผู้ชมแหละแต่ว่าพี่พยายามแล้วนะครับผมแต่มันไม่ได้อะคุณผู้ชมมันติดไปแล้วอะคุณผู้ชมพี่ให้พี่พูดยังไงอะครับน้องๆโอเคฮะก็มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกที่เราต้องทำนั้นก็คือการรวมมอนนั่นเองนะครับถามว่าในโลก2เนี่ยนะครับผมมีเกาะไหนที่ฟาร์มได้บ้างนะครับผมนะเอาจริงๆมันก็มีหลายเกาะนะครับผมนะมันฟาร์มได้หมดเลยนะครับผมคำว่าฟาร์ม mastery นะมันฟาร์มกับบอสก็ได้หรือว่าจะฟาร์มกับมอนตรงไหนก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครจะฟาร์มตามพี่หรือสูตรพี่เนี่ยนะครับก็ดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเกาะที่พี่ใช้ก็เป็นเกาะหัวกะโหลกนั่นเองนะครับผมเป็นเกาะสุดท้ายนะครับของที่ต้องใช้ก็มีเซตตามนี้เลยนะครับผมมีขาดำมีผลโมจิแล้วก็มีคาบูชะนั่นเอง นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันจะฟาร์มยังไงนะครับผมในสไตล์ของพี่นั่นเองนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมให้เราเปิดฮาคิก่อนนะครับเพราะว่าผลโมจิเนี่ยนะครับผมเอาเดิมทีแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ผลสายพารามิเซียนะครับไม่ใช่สายโลเกียขอโทษมันไม่ใช่สายโลเกียนะครับผมนะแต่ว่าเราเปิดฮาคิปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสายโลเกียทันทีนะครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนเห็นไหมฮะอันนี้คือปิดฮาคิมันจะโดนตีแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเปิดฮาคิปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะเป็นสายโลเกียทันทีนะครับผมนะขออภัยด้วยนะครับผมนะที่บ้านก่อสร้างนะครับผมนะถ้ามีเสียงหินเจียหรือว่ามีเสียงทุบเคาะปุ๊กเป้งปุ๊กเป้งอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมให้เราเริ่มที่มอนตัวนี้นะครับผมนะให้เราแบบยิงมาก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะฟาร์มให้ดูคร่าวๆนะครับผมนะเพราะว่าพี่ฟาร์มตันแล้วนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพอดีแบบคาบูชามยิงไม่โดนนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับก็รู้สึกว่าประมาณแบบเรียกมาแล้วก็ทำร่างของ skill นะครับ ใส่ skill รัวๆไปเลยนะครับเอาประมาณนี้นะครับนี่นะครับผมเห็นไหมฮะก็ได้แล้วนะครับผม1ชุดนะครับต่อมานะครับผมก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับให้แนะนำว่าเป็นขาดำเตะก็ได้นะมันจะแน่นอนกว่านะครับคาบูชามันเรียกยากเนาะวิ่งไล่มอนประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ใช้ร่างของขาดำนี้เตะไปเลยนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นขาดำเป็นหมัดอื่นได้ไหมมันได้นะเอาจริงๆมันได้นะแต่ว่ามันจะฟาร์มช้ากว่านะครับผมพี่เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าขาดำเนี่ยนะครับผมมันเตะแล้วมอนไม่กระจายนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นหมัดอย่างอื่นเนี่ยมันจะตีมอนแล้วมอนถอยหลังบ้างบางทีมอนมันก็กระเด็นบ้างนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะยิ่งหมัดอิเล็กโตเนี่ยนะครับผมยิ่งฟาร์มยากมากเลยนะครับผมนะ นะครับอันนี้ถือว่าโชคดีนะที่มันเป็นสายโลเกียนะครับผมนะถ้ามันเป็นสายพารามิเซียเนี่ยจะฟาร์มยากกว่านี้อีกนะครับผมนะโอเคฮะก็เตะมอนไปเรื่อยๆนะครับผมนะแบบนี้แล้วก็ใช้ skill นะครับผมนะถ้ามันไม่ตายเนี่ยนะครับผมก็ใช้ skill แบบ skill หนึ่งในการเก็บกวาดก็ได้นะครับผมนะเห็นไหมฮะมันรู้สึกว่ามันฟาร์มต่อเนื่องเห็นไหมครับผมนะก็คือแบบวิ่งฟาร์มได้รัวๆเลยนะครับไม่ต้องพักไม่ต้องหยุดเลยนะครับแนะนำว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะถึง mastery 600นะครับผมนะนี่เห็นไหมฮะก็คือแบบมันต่อเนื่องนะไม่ต้องแบบพักเลยนะครับมอนมันเกิดทันกันพอดีนะครับโอเคฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผู้เล่นโลกที่2ในการที่อยากจะฟาร์ม mastery ประมาณ400ถึง500 600นะครับเพราะว่าในอัปเดตต่อไปเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคือโลกที่2มันก็สามารถทำตื่นได้แล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมจะเรียกว่าสอนก็ไม่เชิงนะครับผมนะบอกว่าเป็นแนวทางดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าบางคนเนี่ยพี่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับว่าฟาร์ม mastery มันฟาร์มตรงไหนก็ได้นะครับรวมถึงฟาร์มบอสด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะบางทีแบบเราฟาร์มเบื่อๆก็ไปตีบอสบ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับโลกที่2นะครับโอเคครับผมโลกที่2ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อโลกที่3กันเลยนะครับผมมาดูซิว่าพี่จะฟาร์มตรงไหนแล้วก็ใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมนะไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกว่าจะลืมสุ่มผลใช่ไหมนะครับผมอย่าเพิ่งไปโลก3นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มผลก่อนละกันนะครับผมเมื่อกี้ลืมนะครับผมนะคือแบบมันตกใจตรงที่เรือมันเกิดพอดีกำลังจะเปิดคลิปเลยก็คือแบบตกใจปุ๊บก็เลยลืมสุ่มผลไปเลยนะครับผมนะก่อนที่จะไปโลกที่3เนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่มผลกันก่อนนะครับผมมาดูซิว่าโลกที่2ก็เกลือเหมือนกันนั่นเนี่ยนะครับผมนะเกลือหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไปดูกันก่อนนะครับโอเคฮะพร้อมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนับ 1 2 3 แล้วไปเลยครับผมนะฮะไปครับ เออโคตรเจ็บอะครับน้องๆโอ้โหพระเจ้านี่จะเป็นราชาเกลือให้ได้ใช่ไหมไม่ต้องเป็นราชาโจรสลัดเนี่ยนะครับผมนะโอ้ยท้อใจเลยอะครับน้องๆโอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนละกันนะครับผมนะก็รู้สึกว่ามันจะโอ้โหผลท็อปพระเจ้า แต่ว่าเราเก็บได้อีกนะครับคือมันจะเกลือกว่านี้อีกไหมนะครับผมนะคือแบบ3ผลไปแล้วคุณผู้ชมคือคิดดูดิโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมโลกที่3กันต่อเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในโลกที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะพี่ลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องของแต่งนั่นเองนะครับของแต่งเนี่ยนะครับผมพี่แนะนำเป็นทางด้านของแว่นตาโดฟานะครับผมนะถามว่ามันดียังไงนะครับในการฟาร์มคือ cooldown มันจะไวมากๆนะครับผมนะสำหรับการใช้ skill เนี่ยนะครับผมอันนี้พี่แนะนำเลยนะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปอยู่ที่เกาะที่จะใช้ในการฟาร์มกันก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะเป็นเกาะไหนลองทายดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับผมนะไม่ต้องทายนะเดี๋ยวพี่ reset ตัวไปนะครับผมนะโอเคครับผมเกาะที่พี่ใช้ฟาร์มเนี่ยนะครับผมเป็นทางด้านของเกาะพีนัทนั่นเองหรือว่าเกาะขนมถั่วอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเนยถั่วหรือเปล่านะก็เป็นเกาะนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นเกาะที่เหมาะกับการฟาร์มมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้สูตรพี่ก็ได้นะครับผมมันก็ฟาร์มไวอยู่นะแล้วก็มันรู้สึกว่ามันจะฟาร์มต่อเนื่องด้วยนะครับไม่ขาดสายไม่ขาดตอนไม่น่าเบื่อนั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะพี่จะไม่ใช้คาบูชาในการเรียกนะครับผมพี่จะใช้เท้าทางด้านของขาดำซันจินั่นเองนะครับผมเรามาดูกันนะครับก็เปิดฮาคิไปเลยเอาเตะไม่โดน เตะโดนแล้วนะครับผมนะก็เริ่มจากมอนตัวนั้นก่อนเลยนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับวิ่งไปเหนือเลยนะครับ เตะ1ครั้งนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะฟาร์มโชว์สัก2รอบ3รอบหนึ่งนะครับผมมาดูซิว่ามันจะไวจริงหรือเปล่านะครับผมนะฮะก็ใช้ขาดำนัวไปเลยนะครับผมนะแล้วก็ทำ damage ตรงนี้รู้สึกว่าจะประมาณอยู่ที่70,000ประมาณ 70,000ปุ๊บก็ใช้ skill นี่เห็นไหมฮะแล้วก็ใช้ skill 1เก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเห็นไหมคือแบบมันเป็นสูตรของมันนะครับผมนะทำ damage ประมาณสัก 70,000 ก็พอแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็กะเอานะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นแบบอัตโนมัติเลยมันจะทำให้เราไม่น่าเบื่อนะครับเห็นไหมคือแบบฟาร์มง่ายนะครับผมนะคุณผู้ชมถามว่าทำไมของพี่ถึง mastery 600นะครับผมแล้วก็มันฟาร์มง่ายขนาดนี้นะครับผมนะเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมแล้วก็เก็บงานนะครับนี่นะครับมอนก็จะเกิดพอดีเลยนะครับมันก็จะไม่ต้องแบบไปยืนรอให้มันแบบอะไรแบบอะไรอย่างนี้นะครับก็วิ่งฟาร์มประมาณนี้นะครับมันมืดอะไรวะนี่กลางคืนหรอไวจังมาโลก3แป๊บเดียวเองนะอ่ะก็ฟาร์มประมาณนี้นะครับผมนะถ้าอยากให้มันเร็วๆก็เปิดขาไฟได้นะครับผมนะคุยเพลินไปหน่อย ถามว่าทำไมถึงเลือกเป็นขาไฟเพราะว่ามันเป็นการตีมอนแล้วมันไม่กระเด็นนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะเราก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะครับผมนะมันก็จะไม่น่าเบื่อนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญของการฟาร์ม mastery เนี่ยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับผมที่เรามองข้ามไม่ได้นั่นก็คือเวลนั่นเองนะครับควรที่จะทำให้เวลตัวเองเนี่ยนะครับผมตันซะก่อนนะครับผมนะก่อนที่จะฟาร์ม mastery ทุกสิ่งอย่างนะครับผมนะก็ยืนตีมอนไปเลยนะครับผมตรงนี้ประมาณ 70,000นะครับตีไปเลยฮะเห็นไหม50,000แล้วนะครับ60,000แล้ว70,000ปุ๊บเราก็ skill เลยนะครับเห็นไหมฮะ พอ 70,000เราก็ skill เลยนะครับมันก็จะเก็บงานของเราแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะแล้วก็มาต่อกันตรงนี้ต่อนะครับมันก็จะเป็นการวน loop อยู่แบบนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่เบื่อก็วนตีบอสก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเซิร์ฟ V เนี่ยนะครับผมก็เป็นเซิร์ฟธรรมดาก็ได้นะครับผมนะฟาร์มคนเดียวเลยนะครับ ให้มีเพื่อนช่วยฟาร์มก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะไม่น่าเบื่อนะครับผมนะสำหรับการฟาร์มก็มีประมาณนี้นะครับผมนะคร่าวๆนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่ฟาร์ม mastery ผลอะไรให้มันตันเนี่ยนะครับผมก็สามารถ request หรือว่าขอกันเข้ามาได้เลยนะครับผมขอแบบเป็นสมเหตุสมผลนะไม่ใช่ขอผลหนามนะผลหนามนี่ใครจะไปฟาร์มตันบ้าเปล่า ถ้าไม่ใช้โปรหรือว่าไม่ใช้โปรแกรมช่วยเนี่ยก็ฟาร์มไม่ตันหรอกนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ประมาณสัก 70,000จำไว้เลยนะครับผมตรงนี้ 70,000นะครับไม่ต้อง 50,000 ก็ได้ 50,000ไม่ได้เพราะว่ามอนมันจะตายนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะใช้ ulti ในการเก็บงานนั่นเองนะครับผมนะเอาผิดพลาดอะไรวะเนี่ยเอาไม่โดนอีกโอ้ท่อเลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมนะเป็นเกาะที่ฟาร์มง่ายพอสมควรเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้ได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 40,000 sub แล้วนะครับผมใกล้จะ 50,000 แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนะที่ช่วยกันกด sub กด Subscribe กดติดตามนะครับผมนะเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ยกระเด็นอุ้ยลงน้ำ